เวลากระจันจอมอเข้าสิได้เตรียมของฝ้าเดินทางไกลความสุขยังอบอุ่นอยู่ในใจเก็บภาพเอาไว้ทามาเบิงบัดใจเงาชีวิตคนจนที่แรมรอ ต้องจากทินนาดอนบ้านเฮาหอบแพงกายเอาไปรับจางเขาพอได้ส่งขากับเขาผู้ทางบ้านอีกปอนานสิคงอวยขึ้นมาเมื่อสงกลานออกพรรษาปี